คั้นไว้แล้ว 1 คืนนะคะเนี่ย คั้นเมื่อวานตอนเย็น วันนี้มีส่งตอนเช้า
ซ่อน
ไม่เป็นไร ให้ดูสีค่ะ ให้ดูสีค่ะ อันนี้เป็นสติกเกอร์เก่านะคะ อันนี้เป็นสติกเกอร์ใหม่ มีตะกอนไหม ขอดูหน่อยสิ ทดสอบซิ เทส เทสซิ ไม่มีจ้า ค่ะ แล้วก็น้ำแข็งให้นี่ด้วย ในน้ำอ้อยอันนั้นเราอยู่ไหนฮะ โอ้โห อันนี้ผสม นี่ผสม มีอันไม่ผสมด้วยนะป๊า อันเนี้ยมาทำผสมไว้ สีสวยมากเลยอะ <coughs> เออ อันนี้เพียวๆ อันนี้เพียวๆ นี่ออกเขียว นี่ออกเขียวกว่านิดนึง อันนี้ออกเขียวใส อันนี้ผสมสุพรรณบุรี 50 อันนี้สุพรรณล้วน เป๊ะ ผ่านค่ะ สีน้ำ สวยมาก 1 คืนค่ะ ไม่มีตะกอนค่ะ ก็ไม่มีตะกอนค่ะ เป๊ะ เย็นเหรอ เป๊ะ เป๊ะ สุดยอดแล้ว พอแล้วไม่ต้องเอาเยอะ ไม่เยอะหรอกป๊า พอ เดี๋ยวตอนเที่ยงจะกลับมาชิม ห้ามกินหมดนะ ตอนเที่ยงจะกลับมาชิม โอเค โอเค เก็บได้